วิธีการสแกนเอกสารให้เป็นไฟล์ PDF ง่ายๆ โดยไม่ต้องใช้เครื่องปริ้นนะคะ เราก็มีโทรศัพท์เพียงแค่เครื่องเดียวก็กดถ่ายแบบนี้ได้เลยค่ะ แนะนำว่าให้ถ่ายไกลๆนะคะ ให้เห็นกระดาษทั้งแผ่นเลย อันนี้เรายกตัวอย่างเป็น ใบงานนะคะ เราก็จะถ่ายเอาไว้เนาะ สมมุติว่าเราถ่ายจนครบหมดทุกหน้าแล้วนะคะ ก็ต้องกดโฟกัสด้วยเนาะจะได้ชัดๆเนาะ โดยที่เราเนี่ยปกติเนี่ยกดแก้ไขตรงรูปภาพนะคะ แล้วก็จะตัดแบบนี้เนาะให้เป็นรูปสี่เหลี่ยม แล้วก็หมุนปรับเอียงองศาได้นะคะ แต่จะมีวิธีง่ายกว่านั้นค่ะที่ เราไม่ต้องมาหมุนปรับเอียงองศาอย่างนี้นะคะ เราก็เข้าไปที่จุดสามจุดค่ะ เข้าไปที่รูปภาพปกตินะคะ จุดสามจุด แล้วก็กดไปที่เอกสารค่ะ เมื่อกดเข้าไปที่เอกสารแล้วนะคะ มันก็จะตัดให้เราโดยอัตโนมัติแบบนี้เลยค่ะ เป็นรูปกระดาษนะคะ เราก็สามารถเลื่อนหรือว่าขยับจุดได้เนาะ แล้วก็กดบันทึกข้างบนเลยค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำแบบนี้ต่ออีกเนาะ เป็นการกดจุดสามจุดกดเอกสารแล้วก็กดแก้ไขนะคะ ซึ่งสามารถกดปรับแต่งตรงนี้ได้เนาะ เพิ่มแสงถ้าไม่เอาก็กดปิดนะคะ แล้วกดบันทึกสี่เหลี่ยมข้างบนเลยค่ะ เมื่อกดบันทึกเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้รูปดีๆแบบนี้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องปริ้นสแกนเนาะ ก็กดเลือกที่รูปแล้วกดจุดสามจุดข้างบนแล้วกดสร้างไฟล์ PDF เลยค่ะ มันก็จะสามารถสร้างไฟล์ PDF ให้เรานะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ PDF เลยนะคะ จากที่เราตัดเมื่อกี้เนาะ ก็ตั้งชื่อไฟล์ไปเลยค่ะ โดยที่เราสามารถสร้างได้โดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องปริ้นสแกนเลยนะคะนี่ เราก็สามารถดูตัวอย่างไฟล์ PDF ได้ค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ โดยการใช้โทรศัพท์มือถือแค่เครื่องเดียวถ่าย แล้วก็ตัดรูปเป็น รูปภาพสี่เหลี่ยม แล้วก็เอามาสร้างเป็น PDF นะคะ ก็เป็นวิธีการง่ายๆเลยค่ะ ซึ่งเรานะคะสามารถทำเองได้โดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องปริ้นเลยนะคะ แค่มีโทรศัพท์เครื่องเดียวเนาะ อย่างอันนี้เป็น Android นะคะ ก็ ใช้ในการแก้ไขรูปภาพเนาะ ตัดแล้วก็สร้างเป็น PDF เลยค่ะ โดยจะมี ฟังก์ชันนี้อยู่ในแกลเลอรี่ของเราอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องดาวน์โหลดแอปเพิ่ม